ครับ วันนี้ก็มาซ่อมลูกหมากตัว mu57 นะครับผม เผอิญไปหาของมาได้แล้วครับ จากที่ถอดไป เดี๋ยวก็ไปหาซื้อครับผม ซื้อร้านข้างนอกนะครับ แต่ตอนที่ถอดก็วัดไว้ก่อนนะครับว่าระยะเดิมมันเท่าไหร่ครับผมเนี่ย ดีครับที่ถอดมาแล้ว ตัวเบ้านี้มันไม่สึกครับ เผอิญมันเสียที่ลูกหมากครับ ก็เลยโชคดีไปครับผม ไปอันนี้ไม่ได้ซื้อเบิกศูนย์นะครับ ไปซื้อร้านข้างนอกมาครับผม เอาไปเทียบเอาครับ เผอิญหาของเดิมมันไม่ได้ครับ ทีนี้ผมก็เลยไปเทียบมาได้ของตัวของ M70 นะครับผม นี่ครับ ขนาดเท่ากัน น็อตรูอะไรเนี่ยเท่ากันหมดเลยครับ เนี่ย อันนี้ของเก่านะครับผม ที่ถอดไป อันนี้ของเก่านะครับ เสียหายครับของเก่านะครับ ตัวเนี้ยมันสึกครับ มันโยกไปมาไปมาเลยครับ เลยเอาไปซื้อที่ร้านข้างนอก ซื้อร้านข้างนอกเทียบเอาครับเนี่ย พวกแกนตัวเนี้ยครับ กับตัวเนี้ยเท่ากันครับ ก็เลยได้ของ M70 มาครับผม เดี๋ยวก็จะประกอบแล้วครับผม <laughs> มันโยกเยอะ ถ้าของใครโยกอย่าทิ้งไว้นานนะครับ เสียหายเยอะครับ เดี๋ยวมันจะกินทั้งยางทั้งอะไรหมดแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวโยกไปโยกมา กลัวตัวเนี้ย เบ้าตัวเนี้ยมันเสียครับ ไป เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับผม ประกอบเสร็จแล้วครับ ลูกหมาก mu57 ครับ ประกอบง่ายๆครับ ประกอบไม่ยาก เพียงแค่เราวัดระยะเดิมไว้ครับ แล้วก็มาใส่แล้วก็วัดให้ได้ระยะเดิมแค่นั้นครับ ไม่ได้ยากครับ อันนี้ของใหม่ครับผม ไปได้ของ M70 มานะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ เนี่ยครับ ของเดิม ไปหาซื้อไม่ได้ครับ เลยไปเทียบได้ของ 57 มาครับ โอ้ ของ M70 มาครับผม นี่ครับ เนี่ยครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ ใช้งานได้ปกติครับ ทั้งสองฝั่งเลย เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับ <laughs> อันนี้ส่วนนี้ของเก่าครับผม อันนี้ของเก่า ไปวัดขนาดเท่ากันเป๊ะเลยครับของ M70 ครับผม เนี่ยครับ แต่หัวตัวเนี้ย ไอของ M70 เขาจะใหญ่กว่าครับ เนี่ยครับ หัวลูกหมากนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวไอของเก่าจะเล็กกว่าครับ แต่หัวของ M70 จะใหญ่กว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้ครับผม เนี่ยครับ เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนเรียบร้อย ก็งบประมาณครั้งนี้ก็ ตัวนี้ข้างละ 900 ครับ ข้างละ 900 คู่หนึ่งก็ 1,800 ครับ ก็โอเคครับผม ใช้ได้ เบิกศูนย์ไม่ไหวครับ เลยหาร้านข้างนอก เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันจะทนแค่ไหนครับผม เนี่ยครับ เลยเอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางครับ ซ่อมเองได้ง่ายๆครับผม แค่ลูกหมากครับผม